นะฮะตอนนี้เราก็แบบ ตามที่ลงมือกันไว้ใช่ไหม เราจะสร้างโลกในเวอร์ชั่นใหม่
อ่าฮะ
ที่เราไม่เล่นเวอร์ชั่นเก่าแล้วเพราะว่ามันเราโหลดเวอร์ชั่นใหม่แล้วเวอร์ชั่นเก่าเข้าไม่ได้นั่นเอง
อืม โลก โลกแม่งไม่ได้
ใช่อันนี้เราจะเอาชีวิตรอด
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
<laughs> นับหนึ่งใหม่อีกทีหนึ่ง
ซุ่มไปเลย โอเคอย่าให้หลุดก็พอ ปิดหน่อยก็ได้บางเสียงอันนั้นอ่ะ
ลดให้ลดให้ มันน่าจะเพิ่มจำนวนคนเล่นด้วยเนาะ
นั่นแหละ
อุตส่าห์อัปเดตเวอร์ชันแล้วเล่น5คนไม่เล้าแล้ว6คนเนี่ยพอดี
แล้วเราเล่นเวอร์ชันนี้แล้วเราจะไปเล่นกับเวอร์ชันทั่วโลกได้เหรอ
ได้ดิ
<laughs>
ได้ดิก็ถ้ามีไอคนที่มันเล่นทั่วโลกมันเล่นเวอร์ชันเดียวกันเราอะ
ใช่เหรอ มีคนเดียวแล้วมีคนเดียว
มีใครมีลินด้วย
พี่กับผมไง
มีลินด้วยลินก็เล่นอยู่
ลินนี่ใครครับ
<laughs> โอ้ย
โอ้โอ้ตกเหมืองตกเหมือง
โอ้ตีเป็นไงล่ะเขาเรียกว่ากรรมตามทันเว้ย
โอเคงั้น ใครทำอะไรดี
ช่วยกันไป
มาก่อนอื่นเราตัดต้นไม้ก่อนเลย
อืม ไม่อนุรักษ์
เฮ้ยตามหลักเวลาพี่ตัดผมมองไม่เห็นเวลาพี่ทุบไม่ใช่เหรอ อันนี้มองเห็นแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
เนี่ยพี่ลองทุบบนดิ
อ่าทุบแล้วนะ
เนี่ยเห็นปะ
อ่าปัด
โอ้โหปาดมองเห็นกันด้วย โอ้ปาดปาดปะโทปะโท
เมื่อก่อนไม่ค่อยเห็นใช่ปะ
เมื่อก่อนไม่เห็นเลยแหละเห็นเฉพาะเวลาเราทุบ
อ๋อ โอ้โห
โหดโหดโหดสัตว์
ตั้ง เหลืออะไรที่มันยังไม่อัปเดตเข้ามา
เหลือส่วนมากก็จะเหลือไอ้นี่นะ
โล่ไป
โล่
อ่า
แล้วก็ไอ้วางชุดเกราะ
อืมแทงตั้ง
แล้วก็ไอ้อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้
<laughs> ก็มีหลายๆอย่างที่ยังไม่เข้าอะเนาะ
เดี๋ยวผมตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จเราลงเหมืองนี้กันก่อนเลยปะ
ก็ฮะ
ยังไงเราก็มองเห็นอยู่แล้วแหละมันยังเช้าอยู่ปะ
ใช่ใช่
ไอ้มา
ปลุกข้าวกัน
อะไรเนี่ยปลูกข้าวยังไงผมก็ต้องเล่นปุ่มเดิมปุ่มเดิมเดิม
โอ๊ย นั่นเผลอไปกดวางโยนของเนี่ย
นี่ปั๊บ
จะเล่นแบบในคอมกันใช่ไหม
เราจะเล่นให้เหมือนคอมที่สุดในโลก
อืม
ไม่มันดูแหลกๆไงไม่รู้
ก็นะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวผมขุดหินแล้วกันนะ
ครับ เดี๋ยวไปช่วย
โอเคไม่ว่ากันคนไทย
ต้องใจเย็น
ถ้าไม่ใจเย็น
ๆ Thailand Only
โอ้ย
ไม่มีใครเลียนแบบ
หมายความว่าไง
Only ไม่มีใครเลียนแบบไม่เหมือนใคร
ตอนนี้เราอยู่ในมืดๆนั่นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมองเห็นก็มองไป มองไม่เห็นก็ปิดคลิปเอ้ยพูดเล่น
ปิดปุ๊บ จบเลย
จบเลย
แม่งโคตรมืดเลยสัตว์
ผมมองเห็นอยู่ ตอนนี้ผมปิดเสียงหมดเลยนะเนี่ย
ปิดทำไมอะเปิดสักหน่อย นี่เขาตั้งค่าสิ
ตั้งค่าปิดเสียงแบบ
ลองเข้าตั้งค่าดู
ตั้งค่าตั้งค่าตั้งค่า
อ่า มันจะมีเสียงอันเนี้ยมันจะมีอันล่างสุดต่อจากวิดีโออ่ะ
ใจเย็นนะอย่าไปกดอะไรมั่วอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นมาละ
นั่นแหละ
เนี่ยเหรอแล้วก็
ก็เลื่อนลงมาประมาณเนี้ย
อันไหนอ่ะอันไหนอ่ะอันสองอัน
50 อันนั้น music เป็นเพลงซึ่งแม่งไม่เคยมีกูเปิดเล่นแค่ไหนก็ไม่เคยเจอ
<laughs>
ลองดูดิ ต่างเท่าเดิมนี่หว่า
ปล่อยมันด้วยท่านผู้ชมเสียงมันดังยังไงก็เบาเสียงแล้วกันนะ
ระวังหูแตก
ถ้าใครรู้ว่าตั้งไงก็บอกกันแล้วกันเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ดูแบบรีเสียงไปก่อน
รีเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวพอผมรู้ผมตั้งให้ โอ้ยเจอถาดแล้วเว้ย
อยู่บนหัวก็มีเยอะ
เจอเหล็กแล้วเว้ย เห็นยังอะ
เห็นได้หิน
หินลาย
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นนะไม่ใช่คนอย่างนั้นใช่ไหม เราเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต
ใช่แล้ว
เงียบกันไหม
ผมรู้สึกว่าเหมือนผมไม่ได้วิ่งคนเดียวเว้ยไอเสียงใหม่ที่มันพัฒนาเข้ามา
เสียงอะไรวะ
เสียงเดินอะ
เสียงเดินแบบไหนวะ
ลองเปิดให้คุณผู้ชมฟังมันเหมือนแบบเราวิ่งกันอยู่สองคนอะ แต่ที่จริงเราวิ่งอยู่คนเดียว
ลองวิ่งดิลองวิ่งดิ เสียงเดินไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาของแป๊บนึงนะ
ได้ยินไหมเหมือนแบบมันวิ่งซ้อนกันสองอะ
ปึ๊บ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 เดี๋ยวเราลงเหมืองสักพักก่อนเนาะ หาเหล็กพร้อมแล้วเราค่อยขึ้น เนาะ
รู้สึกว่าไอตัวละครใน Minecraft เนี่ยมันจะมีในชีวิตจริงด้วย จริงๆ ผมเพิ่งไปดูรูปภาพ มาสักประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหอาทิตย์ที่แล้วเลยเหรอ
เราเลย2 วันที่แล้ว ไป เอา Wi-Fi แล้วเห็นมา
อ๋อ Wi-Fi ใครวะ
เขา Wi-Fi บ้านวอลคอฟฟี่ถ้าใครอยู่บนลพบุรีแวะไปกิน
ไว้ไปกินนี่ รีวิวให้เลยอ่ะโอ้ โห
อันนี้แล้วทีนี้มันมีอะไร Minecraft อ่ะแล้วก็เอารูป monster ใน Minecraft อ่ะไปเทียบกับภาพจริง
มีจริงเหรอ
เหมือนจะมีจริง
เนี่ยตอนนี้ผมได้ขุดถ่านแล้วเนี่ยขุดถ่านรัวๆเนี่ย
สู้ๆ
ผมได้หินแล้วนะพี่ครับดิ
อย่าเพิ่งรอ pickaxe ไม้มันพังก่อน
โอ้ประหยัดประหยัดผมทิ้งไปแล้ว เป็นคนไม่ค่อยออม แต่ถ้าซื้อให้แฟนได้หมด
นี่ คือยอมใช่ไหม
ยอมหมด
น่ะถ้าใครอยากจีบไอ้เพชรน่ะ
โอ้โห
ไปหานี่เลยในอะไรวะบล็อกแมน
บล็อกแมนคืออะไรวะ
เซิร์ฟทั่วโลกมันอยู่ในนั้น
ใครเหรอผมเหรอ
<laughs> อยากเจอไปหาตัวให้เจออยู่ในนั้นแหละ
ไอ้นี่ผมเจอทางลงใหม่เว้ยลึกมากเลย
ลึกมากเลย
ถ้าพี่ลงมาเอากล่องข้าวด้วยนะ
<laughs> เรื่องอะไรจะลงไป
อ้าวไอ้สัส
ธงฐานยังไม่มีเลย
ผมมี18ตอนนี้เหล็กมีอยู่10กว่าอันแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้อง craft pickaxe พับดาบพับ craft ขวาน แล้วก็ craft ชุดเกราะแค่นี้พออยู่รอด อาหารการกินต้องอย่าลืม เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โปรดเลือกอันที่มีฉลากอย.ด้วยนะครับ
นี่ตกลงเราเล่นไมค์ครับเล่นอะไรเนี่ย
โฆษณาสินค้า
โฆษณาสินค้าตั้งแต่ร้านมอแล้วเนี่ย
ก่อนนะ <coughs> เรื่อย
เรื่อยๆแบตหมดก็หยุด
ๆ อะไรอ่ะส่วน อย่าลืมบอกเขาสิส่วนใครที่รอเกม MOBA อะไรเงี้ย
อ๋อคนที่รอเกม
เออ
Mobile Legends โอ้โห พูดปุ๊บก็เจอสเกลโอ้เจอกงสเกลช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> เดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่ง
โอ้ชิบหายกูกันได้ชิบหายเอ้ย ชิบหายเอ้ยกูปิดได้ไอ้สัตว์เอ้ยอย่างนี้ที่ปิดทัน
แต่มันน่าจะมีระบบเหมือนในคอมนะ
โอ้โหกูทางนู้นมาเจอทางนี้
มันน่าจะมี
ชิบหายพี่วงช่วยผมด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อุดทางนู้นมาเจอทาง
มันน่าจะมีระบบเหมือนในคอมที่มันกันได้
ช่วยผมด้วย
เออแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยกำลังคราฟอยู่นี่ไงมีดเนี่ย เออ
ช่วยผมด้วย อุ้ยอุ้ยน่ากลัว
นี่วิ่งไป ร้องเพลงเลย อะไรวะเพลงอะไรบางระจันเออ
บางละจานบาง
โอ้ ทางแม่งโคตรอับปีเลย
พี่บงสเกลอยู่ตรงนั้นน่ะขวา
ไหน ไหนไหนวะ ไหนแวะ ไหน
เดินไปดูดิเดินไปดูดิ
ไอ้หลอกลวง
เดินไปดูดิโอ้มันมาฝั่งนี้แล้วมันมาตรงนี้แล้วนี่นี่นี่ฝั่งนี้นี่นี่ด้านซ้ายนี่ด้านซ้าย
ไหนวะ กงมันน่ะอยู่ไหน
กงมันอยู่นี่กงมันอยู่นี่เดี๋ยวผมตีไปอยู่เนี่ย
เอ้ากูโดนยิงวะ
บวกอยู่ด้านหลังพี่อะ
ไหนวะ ไหนวะเพชร เพชร
นู่นมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้หลบทีครับหลบแบบดิจิตอลต้องซ้อนไว้ต้องซ้อนไว้กลัวอะไร
นี่ต้องปักท็อตก่อน
วะมันยิงมาจากตรงไหนวะ
หลังพี่ตรงกำแพงที่ผมอุดไว้ด้วยอะ
อ๋อ
ไปดิ
มันน่าจะมีระบบกันน่ะ
อะไรวะ
เปิดดาบกันเลย
เอออ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ออกมาระบบกันนี่เอง
เออ โอ๊ยอยู่ไหนวะเออ
ให้เขาตีไป
นี่
เราปักท็อต
ไหนวะกง
กรงมันอยู่อีกทางนึง
ไปปักดิ ปัก
โอ้เจอนี่มันทะลุถึงกรงได้ไปแล้วใส่ชุดเกราะด้วยไปแล้ว
ซ้อนซ้อนซ้อน
ไม่มีดาบ
โอ้แล้วทำไมไม่คาแวร์
ลืม
โอ้ย
<laughs> ลุยเลยลุยเลยผมให้
โอ้ยโอ้จะสิ้นพระชนแล้วโอ้
อ๋อกูกำลังขุดเหล็กอยู่กูไปแล้วกูกลับ
เออเพชรเราต้องสู้แบบมีหลักการดิโอ้โห
อ๋อ แบบ ปิดตาย กูปิดตายไป ผมขอขึ้นไปเอาของก่อนได้ไหม
อย่าทิ้งผมไว้อุ้ย นี่มันจะเข้ามาทางนี้แล้วเราก็ตีแปมแปะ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 นี่นี่นี่สู้กันมีหลักการนี่โอ้โหดาบสยอง โอ้โหเป็นไง
ดับยัง
ดับดับดับ
แต่ถ้าคุณอยากเจอกรงมาทางนี้ง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย
ก็วิ่งไปเอาท็อต
กล่องครับคุณเอามาปะน่ะ
เฮ้อเอามา
เอามาเหรอ นายผมขึ้นไปทำไมเนี่ย
ไม่ถามเองนี่หว่า ไหนว่ากงอ่ะอย่าบอกให้รู้
เดินไปเดี๋ยวเจอเองเลยนี่มาวางกล่องครับไว้ตรงนี้ก่อนผมจะคราฟของ
โอ้ ตรงไหนวะ
นี่โล่งๆนี่เลย
ผมจะตายหัวใจเหลือ3ดวง
ผมว่ายังไง skeleton มันก็ต้องมาทางนี้มั้งแหละเชื่อผมดิเราต้องปิดตายไว้ตรงนี้ก่อน ปิดกันไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
ทางนี้เหรอวะ โอ้เห็นแล้ว แล้วทำไมไม่มาซอยกูเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ชกแม่งตายพอดีเลยเฮีย โอ้ย
อะไรตายหรือ
โอ้ย
ใครตาย เลือดหมด ตายแล้วเลือดเหลือหลอดเดียวกู ไม่รอดไม่รอดตายอย่างเดียวโหน่าจะเป็นลางนะเนี่ยเปิดเซิร์ฟมา part แรกก็เจอเลยกง
ฝากลูกเมียผมด้วย
คุณมีลูกมีเมียแล้วเหรอ
อย่า
คุณยังเรียนไม่จบเลยไม่ใช่เหรอ
อีกปีเดียวเอง จะเปิดรู
เดี๋ยวผมครับไอ้นี่เดี๋ยวผมเผาเหล็กก่อนนะ กำลังเผาเหล็ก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 
อีกไม่นานเราก็จะไปเจอปู่ย่าตายายที่สวรรค์
ใครวะ แม่คุณชื่ออะไร
ชื่อที่มันเป็นเหมือนแบบชื่อแบบทั่วไป
ชื่อทั่วไป ชื่อนามกุลเหรอ เจอไหมรอดไหมรอดไหม แล้วคุณปิดตายอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย
เสียงแม่ง
แล้วคุณอ้อมไปเลยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่มีทางเลือก
อันนี้ปักให้
ถ้าเราจะสู้เราต้องสู้แบบนี้
เจอกงยัง
เจอแล้ว
อ๋อไปเลยไปเลยไม่
เหลือแค่ทุบมัน
เฮ้ยปักท็อตเอาก่อนเดี๋ยวค่อยทุบ
จะพักจะทุบ
เอาปั๊มเวล
ปั๊มวงปั๊มเวลอะไรอ่ะไปเลือดเหลือหลอดเดียว
ชิบหายพี่มันลงมาได้
เอ้า
ไปไปอย่าตาย
ตายแน่มึงเดี๋ยว
ไปไปไอ้สัตว์เอ้ยโอ้มา ตายเลยกู
ไอ้คนทิ้งไอ้คนล่อส้นตีนมาต้องเจออย่างนี้
ทำไมกูกำเยอะอย่างนี้เนี่ย
อยู่ไหนแวะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
โอ้ย อ้าว สูงกว่าเดิมอีกอ้าว
ของก่อนเก็บของก่อน
ตายคาหลุมเลย
ผมเอาไอ้นี่ไปลงไปเพื่อน
แม่งเอ้ยลงรูเดียวตายสองรอบไป โอ้ย
ดีนะที่กูรู้ทัน
แม่งเหมือนแม่งสามัคคีกันไอ้สเกลยิงกูล่วงซอมบี้ถือดาบถือดาบแม่งรอดักกูเลยโอ้โห
โอเคตอนนี้เรากำลังทำ pickaxe แล้วเรารอดตายแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็เลยทำดาบนี่ดาบได้แล้วดาบเหล็กดาบเหล็กเอาด้วยเปล่า
เอาสิ
เอาด้วยใช่ปะ
ใช่
ทำไว้ให้แล้ว เขาเรียกว่าคนมันมีน้ำใจ
โอ้ใช่แล้ว
เดี๋ยวทำขวานแป๊บ
มีน้ำใจ
ขวานไว้ใช
มีน้ำใจอ่ะล่อส้นตีนมาหาเพื่อนอ่ะ
้ <laughs>
ความมีน้ำใจนี่กูจะไม่ลืม
ไม่ลืมเลยใช่ไหม
อืม
ต้องพากลับมาคืนใช่ไหม
เออ
อันนี้ดาบเมา
ได้วิธีบักอะ
บักอะไรรู้
มันแพ้กูแล้ว
อะไรแพ้หรือ
ฆ่ามัน
เอานี่มาเอาดาบอยู่ไหนอะ ลงแล้วเหรอ
เออนี่ปล่อยมันยิงกันเองปล่อยมันยิงกันเอง ปล่อยมันยิงกันเองปล่อยมันยิงกันเอง ปล่อยมันยิงกันเอง มันต้องยิงกันอยู่แน่ๆเลย
พี่พงษ์มันมาหาผมเนี่ย
โดนโดน What? No
เล่นจริงๆจังๆสิครับ
โทษครับโทษครับมา อย่างน้อยกรงมันก็แตกแล้ว
อ๋อโอเค
เป็นไงฝีมือฝีมือ
ตายตัวหนึ่งมีอีกไหม
น่าจะมีนะ
ไม่หมดแล้วเนาะ
รู้สึกว่าจะ3ตัวที่เห็น
โอ้โหจากกูเปิดโล่งๆละ
ไม่ผมเก็บไปแล้ว2ไง
ดีนะที่กูกันบล็อกทันเนี่ยดูดิดูดิ
เออนะไอตัวนี้ ในหีบนี้มีอะไรเอ่ย
นี่ โอ้โหของ
มีเม็ดแตงโมยัดเข้ไม่ต้อง
เก็บดีรอยอ่ะ
ไปหาในป่าแล้ว
โอเคไปยังมา
กูเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตาย3รอบกูได้แค่เม็ดแตงโมกระดูก
<laughs> ลงเราจะลงล่างต่อเปล่า
มีดหายว่ะ
มีดแหละมีดเหล็กเปล่า
มีดหิน
นี่มีดเหล็กมาเอาจากพงนี่
มา
นี่อยู่นี่อยู่นี่กำลังโยนมาให้
ใครแม่งปิดถนนหนทาง
นี่เอาไป
แล้ว part หน้าเราเริ่มสร้างบ้านเนาะ
part หน้าเริ่มทั้งมัน part นี้เราจะเล่นแค่20 นาทีก่อน
เออ
นี่ผมเจออีกตัวหนึ่งแล้วเจออีกตัวหนึ่งนี่ตายแล้วโอ้ drop ธนูด้วย
โอ้ แม่งยิงหวิดหัวกูติดเดียวเอง
โอ้โหลึกเลยไอ้สัตว์โอ้โหทั้งตระกูลโอ้โห enchant
สู้มันสู้มัน
โอ้โหไปแล้ว เฮ้ยทำไม
อ้าว ทำไมกูร่วงซะงั้นน่ะ
มันโหดขึ้นวะ
ก็มึงเล่นโหมด hard อ่ะ
อ๋อโหมด hard เลย
โอ้ยสัตว์ตัวหลังเข้ากูอีกโอ้ย
<laughs> เฮ้ยมันโหดมากเลยเนาะ
มีดอ่ะไอ้ซอมบี้ถือมีดอ่ะโหดอ่ะ
อืม
ตีกูยังตีกูทีวาบเลยอ่ะ
เอ้ยกูต้องได้ดาบอันนั้นอะ เออ กูอยากได้ดาบอันนั้นอะ
ทำงี้ฆ่ากูเหมือนไอ้นั่นดีกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัว villager มืดอ่ะ ที่แม่งถือขวานอ่ะ ที่เรารีวิวไว้เมื่อ part แล้วอุ๊ย
ตายแล้วซอมบี้อะ
อย่างน้อยที่ซอมบี้แม่ง เข้ามาหาเราไม่ได้เลยเว้ยถ้าเรามี น้ำเว้ย
ดาบพี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่ในมือ
โอเคโอเค
อ้าว
โอเคปักท็อตแป๊บปักท็อตปักท็อตปักท็อตเตรียมของอยู่
เงียบ อ๋อ นี่มันเหล็กนี่หว่า มีความรู้สึกว่าเหล็กสีมัน
อ่ะ
จางลงปะ
อือฮึ เฮ้ยผมว่ายังปกตินะ
หรอ งั้น เป็นเพราะจอแล้วล่ะ
จอไม่ดีเปล่าไปล้างข้อมูลไง ปักท็อตเลยเปล่าตรงโล่งๆเนี่ย
ปักเลย มึงจะขุดทำพี่อะไรมึงขุดแล้วเหลือไว้อันเดียว มึงขุดเหล็กไปทำเพื่ออะไรมึงขุดแล้วเหลือไว้อันเดียวเลย
<laughs> มองไม่เห็น เหล็กมันมีเยอะแล้วเสียดาย
เอาไว้แบบขยายพันธุ์
<laughs> เนี่ยของใครตายเนี่ยหินทั้งนั้นเลยเนี่ย
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วไป
ตรงนี้มีทางลงต่อลงดีกว่า
เออ ได้ดาบอันนั้นมายังอ่ะ
ดาบอะไร
ที่ซอมบี้มันถืออะ
ไม่ได้อะ
มันไม่ drop อ่ะ
ไม่ drop หมดฮะเราต้องใช้ดาบปนมันถึงจะ drop
ว้าว ความรู้แน่นใช่ไหม
แน่นแน่น รู้ทุกเรื่อง
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
ใช่ใช่ เหมือนเจอเลวินอะไรไม่รู้อะ รู้จักไหม
ใช่ รู้จักอะไร
เลวิน
แต่อันนี้ถือว่าโชคดีนะอุ๊ย แต่อันนี้
เจอทันกูทัน
ถือว่าโชคดีนะ
ทำไมเหรอ
มันดีตรงที่ว่ามันลึกมาก
อืม
ลึกโคตรพ่อ
เดี๋ยวเราสร้างบ้านใกล้ๆนี้พอเนาะ
ลึกจนถึงลาวาอ่ะ
ผมก็เจอลาวาเนี่ย เราจะไปโผล่ที่เดียวกันปะวะ
คุณลองว่ายลาวาลงดูดิ
เฮ้ย ใครสอน
ไม่เคยเห็นเหรอเวลาเราตายมันเขียนว่าอยู่สวิมลาวา
<laughs> You swim lava
คุณว่ายลาวา
มันน่าจะพูดแบบให้มันคือกว่านี้นะ
เฮ้ย มันอันเนี้ยมันไม่มีที่ขุดเหล็กอะแต่เจอทองอะ
โอ้เจอโล่งๆแล้วว่ะ
ไม่มีที่ขุดเหล็กอะ no โอ้ตาย
ทองยังไม่จำเป็นช่วงเนี้ย
แต่มันจำเป็นสำหรับผม
จำเป็นตรงไหนไร้สาระ
สำหรับผมนี่ทองนี่มีค่ายิ่งชีพ
เหล็กมีค่ากว่า อ๋อทองก็มีค่าหนึ่งแอปเปิลทอง
อืม เออถือว่าเหมือนแอปเปิลทองหาง่ายเลยเนี่ยเมื่อก่อนผมนึกว่าแอปเปิลทองหาโคตรยาก
อือฮึ
พอเล่นเป็นแล้วแบบรู้แล้วว่าอะไรอะ
ต้องใช้ทอง
ว่าทอง ว่าทองแม่งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเอออะไรนะ
หาง่ายมากเหมือนแบบ โอ้โหเหมือนเราเป็นแบบคนสร้างแมปเลยอะ
เออ พอเล่นจนชำนาญแล้วก็ ชิวๆง่ายๆสบายหรือ
แต่ผมอยากเล่นพวกแบบไอ้นี่ แบบ เวอร์ชันภาพสวยมากกว่ามันดูคือกว่า
คือเฮ็ดอย่าง
<laughs> อืมคืออะไรก็ได้ โอเคตอนนี้ได้เหล็กมา47แล้ว พี่ไปทางไหนอ่ะ
ลงมาในรูอะ
ผมมาคนละทางกับพี่ไก่ด้วยเนี่ย
ยังไงก็ช่างพี่จะขุดทองกลับไป
อ่า งั้นเดี๋ยวผมก็ขุดเหล็กกลับไปแล้วกันขุดเหล็กกับขุดถ่าน เนาะ
อืม จะเกิดอะไรขึ้นหากไมน์คราฟไม่มีต้นไม้
ก็จะทำอะไรไม่ได้เลย
ชิบหายกันทั้งโลกไอ้เหี้ย พอเปิดมามือสดๆใครไฟซอมบี้ฮะไม่
พี่พงเจอ redstone บ้างปะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้พี่พงมายังเนี่ย
ไหนไม่พี่มาตรงที่ไม่มี
นี่ไปเจอบล็อกเนี่ย
ใช่เหรอ
อ๋อบล็อกไอ้ไฟกับน้ำ
เออ
ตกใจหมดเลย เจอกงอีกชิบหายไป <laughs> ผมตายคนแรกตลอดเจอกงอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้นี้พี่ตายคนแรกไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
เออพี่ตายก่อนเพราะมึงนี่แหละ ลากมันมา คุย
ช่วยแล้วไม่ยอมจำ
ช่วย ช่วยช่วยซ้ำมัน
ช่วยตาม ลงไปทางไหนอ่ะ
ลงมาทางที่มันไม่มีช็อตอ่ะ
มืดๆเดี๋ยวนี่น้ำไหลเนี่ยเหรอ
อืม
อืม
เฮ้ย เอ้ยมันมีเศษเหล็กด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
เส้นเหล็กไหนอ่ะ
น่ะ
อ๋อมีเพิ่งรู้เหรอ
ไม่รู้
โอ้โถ
เมื่อก่อนไม่มีไม่ใช่หรือ
แล้วลงทางไหนต่ออ่ะ
ฮะ ลงทางไหน
อู้ตายเจอกงเจอกงแมงมุม
เลยเลย เลยแล้วเลย
เจอกงแมงมุม
เออเลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้วบอกอยู่ว่าเลยแล้ว
ไอชิบหายเอ้ย
รูอยู่แค่เนี้ยเดินเลยไปได้
พี่พงไปเคลียร์กรงดิ
ได้จัดให้
ไม่เอาตายนะพี่
<laughs> แน่นอน
เฮ้ยแมงมุมมันไม่ตีเราไม่ใช่เหรอเวอร์ชันเก่าอะ
เวอร์ชันใหม่ ไม่รู้ดิมันแล้วแต่อารมณ์อะ สังเกตว่ามันแล้วแต่ตัวบางตัวแม่งก็อยู่ดีๆก็ตีก็ตีเลย
<laughs>
<laughs> คือแบบกูเดาทางไม่ถูกเหมือนกัน แม่ง เคลียร์แมงมุมใช่ไหม ใจเลย ชอบ ข้าจะไปฆ่ามัน แบบ อย่างน้อยก็ขอคาบท็อต โอ๊ย
รู้สึกว่าจะเจอซอมบี้ซอมบี้
โอ๊ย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 วิเดเตอร์วิเดเตอร์ โอ๊ยไอ้เชี่ยเกือบตายเย็ดเข้ ไม่ได้เลย แล้วชีวิตกูจะเดินได้ยังไง
โอ้โหดาบคือซอมบี้หยิบไปนี่เอง
นี่ ฮะ
ถึงว่าเนี่ย
อะไร
แล้วมันก็ไม่ drop กลับคืนให้กูด้วยนะไอ้สัตว์
ซอมบี้หยิบดาบด้วย
เออ
ว้าวโห มันพัฒนาจริงๆนี่ไงเพชรพี่ลงมาทางนี้ไง
พัฒนา เดี๋ยวผมขอเอาของคืนก่อน
สู้ๆ ทำไมบางทีกูวางบล็อกหายวะ
อ๋อพี่แมงมุมถ้าเราตีตัวเดียวมันมาเป็นฝูงเลย
แล้วถ้าเราไม่ติดจักตัว
ไม่ตีจากตัวมันต้องไม่มาแล้วมันตามพี่ตัวหนึ่ง
โอ๊ย
บอกช้าไปนิดนึงโทษที
โอ๊ยโอ๊ยกูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษ
ผลกรรมที่ไม่ยอมฟังที่ผมบอก
มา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  กระจอกโจ วิ่งไปทุบสดเลยเนี่ย
เนี่ยถ้าพี่มีดาบพี่ก็จอกอะดิ พี่ไม่มีดาบพี่ก็กระจอกอะดิ
โอ้โห
เจออะไรมั่ง
เจอ redstone ชิบหายแล้วชีวิตกูเอ้ยยัง
<laughs>
เจอ
ชิบหายไปก่อนเลย ทุบกงยังอ่ะทุบกงยังอ่ะ
ทุบแล้วทุบแล้ว โถโจ อุตส่าห์ลงทุนครับเกาะนี่ได้เกาะมา สองเกาะเลยเกาะเหล็กกับเกาะเพชร
เจอทองอ่ะ
ได้เม็ดแตงโมกับเม็ดฟักทอง
โอ้เอาแตงโมเก็บไว้ฟักทองเอามาแค่เม็ดเดียวพอ
เก็บเถอะ
เอากล่องคราฟมาด้วยเปลือง
ห้องครับอยู่ไหน
เสียดาย โอ้โหสมุดอีกอันนึงพี่
ครับ ไป กลับบ้านเรา
ได้สมุดอะไรวะเนี่ย
สมมติเอนชานไง
เป็นชาติอะไรเนี่ย
เอ้ยมันไม่ใช่ไฟเปล่าไฟเปล่า
เบ็ดตกปลาปะวะ เฟรมไม่ใช่เฟรม
ไฟดิไฟเปล่าอุ้ยดันไปเผลอกดออกเกมอ้าวชิบหายแล้ว
อ้าวพี่พงษ์หาย
เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปใหม่ กดผิดกดผิด
ลงนี่ของใครเนี่ย กลับทางเดิม
ทาง
ไอตอนนี้เราเล่นมา20มา24แล้วเราจบเลยเปล่า
จบเลยก็ได้
เดี๋ยวเรา part ต่อไปเราสร้างบ้านเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก่อนขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ขอขึ้นก่อน ไม่เอา
งั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม